เอาเอาเอาไหมครับเอาไหมด้วยเอาไหมด้วย เอาน้ำหาพ่อแล้ววะ
จากโคราชอำเภอเพ็ญ
อ่าครับ มามาครับพี่น้องสวัสดีครับ
อมน้ำแม่มันซื้อแต่แห่เลย
มือนี้พบกับทีมงานบ่าวนนท์คนอีสานคือเก่าครับมือนี้ มือนี้มาฮอด เขาอยู่อันนี้เขตเอียงนะครับ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการตำบลเอียงนะครับ
เคหะบางพี
เคหะบางพลี ตำบลตำบลเอียงนะเทียนทะเลบ่
แม่นครับตำบลบางเพียงครับบางเพียง
บางเพียงอ่ะตำบลบางเพียง บางเพียง แต่ปลาสลิดบางบ่อ
มันเอาแห่นั่นลง
<laughs> มีแต่บางบ่อครับพี่น้อง ว่าอะไรมีสุบอนะครับ ฟังดีๆนะครับ
มันเอาบ้านสองอันมาด้วยนะ ซอยมันน้ำ
เอาละครับทางนี้ผู้ซอยลงไปแล้วครับครบกำหนดแล้วชั่วโมงหนึ่ง
แค่ละสองคน
ครับ
ผู้ซอยผู้ซอย
นะแค่ละสองคน
เก็บป่าเนาะ เข้าไปลง
ได้ลูก แค่ละสองคนเกินนั้นไม่ได้ ลง ลงมาได้ พ่อพอลงลงมาได้เปิดมือ
เอาละครับเริ่มฮุบกันเข้ามาแล้วครับเหมือนช่วงช่วงท้ายๆบ่ค่อยถือบ่ครับหรือจังไหนก็ เริ่มฮุบกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
แห่นั่นน่ะเป็นไงเราดึงลงขึ้นก็มัน
กับปลดตัว
ไงก็ปลดใส่มันก่อน
เอาละครับไอแม็กคณะยาวครับจังไหนครับ โยอยู่โยอยู่ครับ
แบ็คนายาว
แม็กนายาวปื๊ดบงวงแหครับพี่น้อง วานแตกปลานี่ขันบ่อดีๆนี่ต้องมีเป็นตันไปด้วยในปลาครับ
เสียน
เซียนฉะเชิงเศร้าครับเซียนฉะเชิงเศร้า
มันผู้สาวันแหไก่เรายังถูกเนี่ยบ่ได้
อ่ามาเบิง บ่าวนนท์ครับ
แห่ก็ได้ครับเดี๋ยว เต็มกระสัง พ่อไงเรามาน้ำมาซื้อป่ะพ่อไง เราไม่ได้ลง
อู้นครับอีกผู้หนึ่งบาวโฟมครับบาวโฟมของบาวแม็กครับบาวแม็ก ทีมงานบาวแม็กครับตามมาให้กำลังใจครับ มีมือปืนน้อยมาพร้อมครับมือปืนน้อยมาเบิงมาเบิงบอไปก่อนครับเนี่ย อีกสามปีครับพร้อมเฉิดฉายครับอีกสามปี บูไปหำบูไป
บูไป
เป็นไงครับซึมยังกันเนาะครับสองคนนั่นน่ะ อู้ ใส่ปลาไหม เป็นตะเลียตูด เอาครับเอาหน้าเราได้ขึ้นมาแล้วครับแหเขียวผู้อยู่ใกล้ๆฟังนะครับ
เอามาอีก
เข้าไปยังไงนะลูก
อยากลงน้ำด้วยเนี่ย
ดูฟัง คอยอยู่หู
ทหารเลีย ทหารเลีย เลียอย่างเดียว
โอ
เนี่ยแต่ช่วง้ไม่เนี่ยงอๆเนี่ยแต่บ้านเขาไปออกแล้วเนี่ย
บ่แน่หรอกครับพี่น้อง <coughs> บ่อมันใหญ่อยู่เด้อครับเนี่ยบ่อบ่อใหญ่อยู่เด้อครับแต่ว่าปลาอาจจะยังบ่จนหรือว่าปลามันอาจสิหมุนตมอยู่นะครับส่วนตมส่วนหยัง
คักมึง
เฮาเฮาจะฟ้าวตีราคาบ่อไป ในป่าในเปลือกกับบ่แน่พุ่นนะครับพูนต้นทางพุ่นครับทางลงแพพุ่นครับ ปลาหญ้าคือกันครับทั้งนั้น อู้คืนนี้แหม ว่านแตกงามดีแท้
เบิ่งมอแม็กสิวัด
บ่ต้องห่วงจอมสิ
เอาแล้วครับ ไปแล้วครับปลา หัวแต่มาส่งกันเมื่อคืนนี่เด้อครับแหพื้นนี่ครับ
อืม
หัวได้ต่อมาให้เล่าเลยล่ะ หัวได้สั่งกันมาแล้วเลยมาส่งแหให้กันนี่แหละ
โอ้ยบ่ต้องห่วงเพิ่นนี่ประเภทแหนี่
มึงมึงบรรยากาศพี่
โอนเงินมาซื้อแต่งานละแม่โอนเงินมา
มึงบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายค่อยถ่ายเก็บไปเรื่อยๆครับ
โอนมา
โทรให้ไหมพี่เด
พูดครับ
หนูโทรให้ไหม
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ดอือ
มันหมานเด้อมันหมานเด้อ
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับแบบนี้ได้อยู่ครับ
เอามาทำปลาร้าไง
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด อ่าเป็นยังไงเนาะไอ้ข่อยผู้เสือสมๆบุญไหม คือเปลี่ยนสีว่านแล้วบ่เนี่ยว่านมักบ่
สองอัน บ้านสองอัน
ว่านมักบ่หรือยังไง
เบิ่งกับเฮียสองอันเท่านั้นแล้ว
เนี่ยใครจะพาไปว่านบ่อล่าสุดเดี๋ยวพวกผมจัดแบบอลังการเลยสามแสนน่ะเอาร้อยคนน่ะ
แสนร้อยคน
อืม ผู้ละสามพัน
สามพัน
อยู่ชลบุรีครับ
ป้าอย่างป้ารวม
ปลาร่วมปลาสารพัด แต่ว่ามีมีปลาที่เป็นไฮไลท์ของบ่อคือปลาอเมซอนอเมซอนใส่ใส่ใส่แม่มันอีหลีนั่นมีอยู่ประมาณห้าโต
บ่บ่บัก
โตหนึ่งประมาณแปดสิบโล
แปดสิบโลพุ่นแล้วบักอเมซอน
แต่ว่าโตลูกนี่อาจจะอยู่เรทประมาณยี่สิบกว่าโลถึงสามสิบโล
พ่อพาไปเบิ่งอยู่ไอ้วัดตำรวจลูก
แต่ว่าปลาบึกปลาบึกใส่ห้าสิบโลนี่มีมีแท้ๆละประมาณร้อยโต กะกะเดี๋ยวถ้าจะที่เริ่มโปรโมทไปเรื่อยๆแย่โปรโมทไปเรื่อยๆว่าคันคันเฮาสะสมจนครบร้อยแพ้อีหลีคือสรุปว่าได้ร้อยแท้ก็อาจจะมีเงินรางวัลให้สำหรับคนที่ได้ปลาใหญ่มาสั่งแข่งกันนะเอาตัวใหญ่ที่สุดจังซี่นะสำหรับปลาแต่ละประเภท
แม่ตึกเบ็ด
เพราะว่าปลาตองกายนี่ก็ตัวละแปด
ตึกเบ็ด
แปดเก้าโลคือกัน
เดี๋ยวแม่คุยกับมันเออ
กติกาก็อาจจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งสู้กันเดียวๆเลย
เปิ้มเปิ้มเล่นน้ำอยู่
กาดอาจที่แบบ
มัน
ถ้าร้อยร้อยได้ร้อยอีดีก็คือต้องต้องตีตีกรอบเลยครับ
ยายขวัญมาดู
ตีตารางเลยใส่กันเลย
หลานหวานแห แล้วมาจับฉลากเอา
แมนครับ
ไม่ได้มาตกเบ็ด อยู่บางพี
บ่มีต่อครับ
เคหาบางพี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้มาตกเบ็ด มาดูหลานตันแห
ติดตามในเพจไอ้บ่าวนนท์คนอีสานเลยครับ
ไอ้หวานแห
YouTube อะครับ
กล้องกล้องหลัง
มีในเพจ
ไอ้พ่อกดเห็นมันดิ
มีมีครับเพจ
ที่ใส่ละกล้องหลังมันก็เป็นได้โทรศัพท์เครื่อง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับบ่าวนนท์ไหลมาหาแล้วครับไหลมาหาแล้ว
ไอ้เป้ไหมไอ้เป้เล่นน้ำ
อยู่มาเรื่อยๆครับ จอมซีกพี่น้องจอมซีก อือ
ดูหลาน
เลขแปด นี่ละบ้างมันที่เทือกอะ
เนี่ยไอ้เป้
ครับเอาเอา
มองไม่เห็นนะ
เอาบ้างจำจำครับบ้างจำจำเป็นไหนบ้างจำจำอือ
ไอ้ยังกระโดดมัน
ไป จะไปลงมาไหนลูก
ปลาคอค่าแล้วด้วยครับแปดเส้นวังหันนะครับปลาคอค่าแล้วด้วยครับ
ถ้าเหวี่ยงลงไปเนี่ย ได้ภาษาโพเหมือนที่เทนี่คอจะ
มี
นี่แหละผมว่าป่าหม่นอยู่นี่แหละใต้นี่แหละใต้คนนั่งนี่แหละเนี่ย
บ้านเปิดฟังอะไรออกจากบาทเลยนะ
ไอ้แม่ขึ้นไปวัดจะฟังคุณวะ
เอาเดี๋ยวมันก็มาเรื่อย
อ่าเป็นยังไงครับไอ้คือได้ใส่หัวน้อยไหมครับ
บ่หนักกันแล้วหนัก หนักที่ตม
ๆเออ
โอ้ได้อยู่ครับ
ได้จะระบาด
แต่ละบาทกันหลายอยู่ทั้งบุญครับ แหม่วงครับแหม่วง
ไอ้แหงเมืองวะ
ได้ไหม
อ่ามาเบิงมาเบิงแหแดงแหแดงเยื่ออยู่ครับ
เฮ้ย
โอ้ได้อยู่ครับได้สองสาม
หลายอยู่ได้หลังเนี่ย
สองสามตัว โอ้ ว่าหันปลาคอบอนครับตัวงามแต่ว่าว่านแหคือจังวานขามกันนี่นะครับ เอาละครับพี่น้องเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดไป เฮ็ดไปครับบ่าวนนท์เฮ็ดไปครับ โอ้ น้ำตัวปลาพอดีบ่ครับว่างั้นน่ะ โอ้บ่แมนดอกมันบ่อนพอดี
เฮ้ยปลาดุก มีปลาดุกก่อน
ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเบรกครับทีมงานก็เริ่ม เอา เอาเอาไหมครับเอาไหมด้วยเอาไหมด้วย เอาน้ำหาพ่อแล้ววะ <laughs> น้ำเอาจนได้วะตัวเดียวเนี่ย อู้
ตัวนี้นะไอ้ตัวที่มันขึ้นตรงนี้นะ
อ๋อนี่นี่นี่
บ่ได้ครอบไว้บ่เฮีย ว้าย มันก็แล่นทั่วเทียบซะแล้ว เอาบ่าวนุ่นครับบ่าวนุ่นได้ปลาคอขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วครับน้ำหากันพอแล้ว ได้อยู่ครับได้อยู่ครับตัวนี้ประมาณแปดขีด
เฮ้ยรุด ไปแล้ว
เอาสวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวนุ่นคนอีสานครับ เริ่มว่านป่าว่าอะไรกันที่เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วครับบัดเนี่ย อ่า เบิงเบิงสีหน้าทีมงานนะครับเป็นยังไงครับ
กินปลาหลิงละ
มุนอุ้ยปุ้ยบ่ครับหรือจังไหนครับ
แตกไปแล้วจิ้ม
เออ ตอนนี้ปลุงเราว่าได้กินปลาลิงแล้วครับตอนนี้ครับ
ปลากลางน้ำไม่มีแล้วกินปลาลิงแล้ว
ฉายาครับปุ้ยผักบุ้งแดงเป็นไงครับปุ้ยผักบุ้งแดง ตอนนี้คอแดงจึงครึงครับอีเปียงครับ
กินกระลิมข้างหลิงแล้วเว้ยวันนี้
หาปลาคอแล้ว
ครับปลาคอแล้วครับตอนนี้
พันสองเจ็บอีกแล้วครับท่าน
<laughs> เดินทางไกลย่ำใดเจ็บย่ำนั่นครับพี่น้องครับ
เมื่อวานโคราชเจ็บไม่พอวันนี้มาเจ็บ สมุทรปราการอีก
อ้าวคุณตาไปเจ็บที่ไหนมาครับ
โคราช
โอ้บัตรโคราชบัตรล่าสุดนี่บ่
ครับ บัตรสามพันเจ็ด
โอ้โห
ปลาหมึกสามตัว
ปาด ไซส์กี่โลตา
สิบกว่าโล
โอ้ไซส์สิบกว่าโลอยู่เอายังยังพอตีเป็นค่าน้ำมันได้คืนอยู่มั่ง
มาเจ็บบ่อนี้อีก เข็ดไหม
<laughs>
ต้องขำ
บ่มีคำว่าเข็ดครับคันใจหักครับ
เข็ดไหม
เอาว่าจังไดครับเสี้ยนแหตัวน้อยทั้งหนึ่งครับ โอ้เสี้ยนแหสาวน้อยเอาโดดน้ำเสยเลยครับ เอาครับเมีบแล้วครับเมีบแล้วครับทั้งนี้เมีบแล้วครับ
พอแล้วครับบัดนี้
เอาเอาตัวง่ายเลยง่ายหลายมันก็จับบ่อยู่เด้
เข็ดไหม น่าจะ น่าจะ เราทิ้งบ่อนายกกันมาเอง เมื่อวานร้อยกว่าโลอ่ะ บึก แบกกันขึ้นมาเลย
ไม่ได้ฮอดร้อยโลต้องกลับบ้านทั้งหมด
เอาสักห้าสิบ เอาสักห้าสิบ ร้อยไม่ถึง
เป็นไงครับบาปุ้ยครับจกปากมันขึ้นมาครับ จกเงี้ยขึ้นมาบาปุ้ย โอ้ย
หักคอไว้หักคอใส่กี่ตมไว้
ปลาคอครับ
จังหวะนี้มากไปที่ปลาคอแล้วครับ บอได้ตั้งเป้าปลานิ่นแล้วครับจังหวะนี้ เมียนเมียนครับปลาคอไหล
น้ำมันบ่ทันคุณมันบ่
ได้ข่าวว่าทั้งพุ่น ได้พ่อปลาคอครับเป็นไดพี่น้องปลาคอสานี่ จกแงกจกแงกโอ้ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับปลาคอสานี่ นี่ครับนี่ครับฝากฝากติดตามหน้าแล้วครับถือแหจนแหงแล้วทั้งเนี่ยจอบโดนไหล จอบปลาเข็งครับจอบปลาเข็ง โอ้ ยืนจนแห้งครับร้องเบิ้งเสร็จแล้วครับ อ่าครับ ติดตามครับติดตามครับอ้าว
ยังหาหูปอะไรเข้ากันหมด เฮ้ยล่อปลาไหลที่ไล่ว่านแหแล้ว ปลาไหลไปต้มตัวมัน
อะไรคะ
อ่าบ้าปุ้ยครับอุ้มนะครับบ้าปุ้ยอุ้มให้เบิ้งนะครับ
โอ้ยมือไม่ว่างเลย
โอ้ ปลาสวายปลาสวายปลาสวายบ่ปุ้ย หมอจะเห็นตัวแรกของบ่อเนี่ยครับปลาสวาย
เดินมานี่
เอาลูกไปที่ไหน
ลงมา
ติดตามครับติดตาม
เฮ้ยไซส์สองโล ปลาไซส์สองโลหาได้เปล่า
ให้ด้วย